ใครที่มีปัญหาเรื่องฟันห่างนะคะ มาฟังทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับฟันห่างกันค่ะ ฟันห่างคืออะไร ฟันห่างก็คือฟันที่มันไม่ได้ชิดกันค่ะ ตำแหน่งที่เป็นช่องว่างระหว่างฟันสองซี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าฟันห่างค่ะ ฟันห่างเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดฟันห่างมีหลายอย่างเลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือขนาดของฟันและก็ขนาดของขากรรไกรเนี่ยไม่ไปด้วยกัน ไม่สัมพันธ์กัน ก็คือขากรรไกรมีขนาดใหญ่ แล้วก็ฟันมีขนาดเล็กนะคะ ก็ทำให้เกิดฟันห่างได้ หรือในฟันบางซี่นะคะ มีขนาดเล็กกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดฟันห่างได้เช่นกันค่ะ อันที่สองคือในบางคนนะคะ มีการถูกถอนฟันไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำฟันปลอม เพื่อทดแทนฟันซี่ที่ถูกถอนไปนะคะ ก็ทำให้ฟันที่เหลืออยู่อะค่ะ ขยับตัวเข้าหาช่องว่างนะคะ มีการกระจายตัวของฟันก็ทำให้เกิดฟันห่างได้เช่นกันค่ะ หรือในบางคนนะคะ มีเนื้อเยื่อที่ยึดริมฝีปากเนี่ยเกาะสูง คือเกาะสูงไปที่ตรงสันเหงือกระหว่างฟันนะคะ ขัดขวางทำให้ฟันเนี่ยชิดกันไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดฟันห่างค่ะ บางคนอาจจะมีการกลืนน้ำลายที่ผิดวิธีนะคะ คือเวลากลืนน้ำลายเนี่ยเอาลิ้นมาดุนที่ฟันหน้านะคะ ก็ทำให้ฟันเนี่ยขยับออกมาข้างหน้า ฟันก็เลยห่างได้เช่นกันค่ะ อืม หรือในบางกรณีนะคะ ก็คือเป็นโรคเหงือกนะคะ โรคเหงือกก็คือมีการอักเสบที่เหงือก มีการละลายของกระดูกนะคะ รอบๆตัวฟันนะคะ ก็ทำให้ฟันโยก แล้วก็มีการขยับออกมาด้านหน้า อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดฟันห่างค่ะ สำหรับการรักษาในกรณีที่ฟันห่างนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่จัดฟันนะคะ การจัดฟันเนี่ยก็คือการติดเครื่องมือนะคะ หรือมีการจัดฟันแบบใสนะคะ เพื่อขยับฟันให้มาชิดกัน แต่ว่าก็ต้องใช้เวลานานประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ มีค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดฟันแบบไหนนะคะ ก็เป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่จัดฟันเสร็จแล้วค่ะ ก็ต้องใส่รีเทนเนอร์ไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้ฟันนั้นน่ะกลับมาห่างได้เหมือนเดิมได้ อันที่สองก็คือการอุดฟันด้วยวัสดุอุดสีเหมือนฟันค่ะ อันนี้ก็สามารถทำได้ ค่อนข้างเร็วก็คือเสร็จภายในหนึ่ง visit ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณหลักพัน อ่า เป็นหลักพันแล้วแต่คลินิกค่ะ ข้อดีก็คือ เอ่อ ก็ทำได้เร็วใน visit คือมาทำเสร็จแล้วก็ฟันก็ชิดกันได้เลยนะคะ แต่ก็มีข้อเสียคือเวลาผ่านไปเนี่ยสีของวัสดุอาจจะมีการเปลี่ยนได้ หรือตรงขอบเนี่ยอาจจะมีการติดสีของคราบเศษอาหารก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็เราก็ยังต้องระวังค่ะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุอุดก็มีการแตกหักได้นะคะ ก็อาจจะต้องมีการซ่อม ก็แล้ว แล้วก็ต้องระวังเรื่องการ เอ่อ เคี้ยวอาหารนะคะ ต้องมีการดูแล อันที่สามก็คือการทำวีเนียร์นะคะ หรือว่าการทำครอบฟัน ก็จะเป็นวัสดุมาแปะที่ด้านบนผิวฟัน หรือถ้าเกิดทำครอบฟันก็คือหุ้มโดยรอบของฟันเลยนะคะ อันนี้นอกจากที่จะแก้เรื่องฟันห่างแล้ว ก็ยังแก้เรื่องสีของฟันก็ได้ แล้วก็แก้เรื่องรูปร่างของฟันได้เหมือนกันนะคะ ระยะเวลาในการทำก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แต่ละครั้งห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ซี่ละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปแล้วแต่คลินิกเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุที่เขามาแปะที่ฟันนะคะ ก็มีโอกาสแตกหักเสียหายได้ ก็ต้องดูแลอย่างดีค่ะ แล้วก็ถ้ามีการแตกหักเสียหายก็อาจจะต้องกลับมาแก้ไขหรือว่าอาจจะต้องทำใหม่ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากปรึกษาเรื่องฟันห่าง หรือว่าเรื่องสุขภาพช่องปากอื่นๆนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่คลินิกบ้านสองคุณหมอนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่องปากก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ แล้วก็เราก็จะทำวิดีโอเพื่อให้ความรู้อื่นๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ